สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบีมรถครอบครัวนะฮะกลับกันมาอีกแล้วนะกับผมนะครับบีมเพชรยนต์นะครับผู้จัดการฝ่ายขายนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาอัปเดตนะในรอบของใกล้ๆสุดสัปดาห์นะครับในช่วงของใกล้วันหยุดนะครับวันเสาร์อาทิตย์นะครับวันนี้เป็นวันศุกร์นะฮะกลางเดือนนะครับผมนะช่วงกลางเดือนนะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ได้รับชมกันนะครับว่าตอนนี้เนี่ยในรถครอบครัวของผมเนี่ยนะครับมีคันไหนอยู่บ้างนะที่น่าสนใจนะครับนะฮะบางส่วนถูกขายออกไปบ้างแล้วนะฮะผมถ่ายมุมกว้างให้ดูเลยนะครับใครสนใจคันไหนนะครับก็ แคปหน้าจอมาได้เลยนะครับนะฮะแคปหน้าจอมาได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะเริ่มจากคันที่น่าสนใจก่อนเลยนะฮะไปกันเลยครับผม คันแรกนะฮะคันนี้นะครับนะครับมิตซูบิชิปาเจโร่นะคันนี้ 2.4 GT Premium เลยนะครับวันนี้นะฮะภาพมันจะสั่นหน่อยนะผมไม่ได้ใช้ไมค์สั่นนะครับนะฮะใช้ไมค์ตัวเดียวเลยนะครับ 2.4 GT Premium นะขับ 4 นะคันนี้นะฮะสุดยอดเลยนะครับท็อปสุดเลยพี่ใครมองหาอยู่นะสำหรับตัว Pajero นะครับคันนี้ กล้องถอย 360 ไม่ใช่กล้องถอยเลยกล้องรอบเลยนะ 360 นะฮะแล้วก็ ขับ 4 นะฮะพี่ดูสภาพภายในนะคันนี้เคยให้ดูไปแล้วนะครับเดี๋ยวพยายามจะอัปเดตลงช่องให้อีกสักครั้งหนึ่งนะครับเพื่อย้ำเตือนนะครับผมนะฮะสวยสวยพี่เนี่ยคันนี้นะครับนะฮะ นี่นะฮะ819,000 บาทนะฮะปรับราคาลงมาแล้วด้วยนะครับ 120,000นะคันนี้บอกได้เลยว่าเข้าศูนย์ตรงตามระยะทุกครั้งนะครับนะฮะผมมี book service อยู่นะครับได้ไปโคตรคุ้มเลยพี่คันนี้นะครับ7ที่นั่งแท้ๆนะครับรถครอบครัวแท้ๆนะฮะนี่นะจอกลางมีให้ด้วยนะครับนะฮะเดี๋ยวสัญญาว่าจะอัปเดตให้ได้รับชมอีกครั้งหนึ่งนะลูกค้าเปลี่ยนแม็กมานะครับผมนะเปลี่ยนแม็กมานะฮะแต่เป็นขนาด 18 นิ้วนะเท่าเดิมนะครับสัญลักษณ์ตัวขับ 4 นี่นะฮะมีมาให้นะฮะคันต่อไปนะอยู่ใกล้ๆกันนะครับคันนี้เลยนะฮะบอกได้เลยว่าคันนี้ผมบอกว่าหายากที่สุดนะครับพี่เคยเจอขับ 4 ใช่ไหมนะฮะส่วนมากจะเป็น 2.8 ใช่ไหมนะฮะแต่ดูนี้นะครับคันนี้เป็น 2.4 นะ 2.4 แต่เป็น Sigma 4 พี่นะฮะพี่ได้รถขับ 4 ไปเลยนะคันนี้นะหายากสุดๆสีก็หายากแล้วนะครับคันนี้นะโอเคเดี๋ยวไปดูภายในกันสักนิดนะเดี๋ยวจะเอาลงช่องให้ดูนะคันนี้นะครับนะฮะสวยมากนะคันนี้นะครับได้เป็นสีบรอนซ์ไอ้สีเทาดำนะครับภายในเป็นเบาะสีน้ำตาลนะ ฮะนี่นะฮะสวยๆนะฮะรถบ้านมือเดียวด้วยนะคันนี้นะสวยจริงพี่คันนี้นะได้เป็นตัวขับ4นะฮะแต่เครื่องแค่ 2.4 เท่านั้นเองนะครับใครที่ ไม่ได้มองในเรื่องของ ตัว 2.8 ไว้นะครับได้ 2.4 ประหยัดน้ำมันและได้ขับ 4 ด้วยนะครับนี่นะจุดขายเลยพี่คันนี้นะครับใครมองหาอยู่นะครับรีบเลยนะพี่นะ7ที่นั่งแท้นะครับทะเบียนนี้นะครับแคปหน้าจอไว้เลยพี่นะเดี๋ยวมาดูราคานะครับนะฮะดูราคากัน คันนี้นี่นะฮะ 949,000 บาทนะครับ ปี 2019 นะครับ เลขไมล์60,000 ด้วยพี่นะฮะ60,000 เท่านั้นเองนะครับ สวยนะสีเทาดำนะครับผมนะฮะคันนี้นะ แล้วก็ ข้ามมาดู CRV กันหน่อยนะครับ รถครอบครัวนะครับ Honda CRV นะ ทะเบียนนี้นะครับ 4127 นะ 2.4e นะคันนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับ 7 ที่นั่งแท้เหมือนกันนะครับ ติดฟิล์มมืดหน่อยนะคันนี้นะ ผมว่าน่าจะมี 80 นะฮะ น่าจะมี 80 คันนี้นะครับ ติดฟิล์มมืดเลยนะฮะ7ที่นั่งแท้เหมือนกันนะครับ 2.4e นะคันนี้นะครับ ขับ 2 นะครับผมปี 2018 เลขไมล์97,000 ราคา 759,000 บาทนะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ 14,000เท่านั้นเองนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะครับ นี่เนี่ยภายในนะครับ สภาพนี้เลยพี่ เอกลักษณ์ของเขาเบาะของเขาจะค่อนข้างสวยนะ เอาแบบมาค่อนข้างสวยนะครับสำหรับตัว CRV นะฮะรถครอบครัวนะ7ที่นั่งแท้ๆนะพี่นะ นะฮะในเรื่องการออกแบบการใช้งานนะครับ ตามสไตล์ของ CRV มืดหน่อยอ่ะ ถอยออกมาก่อน ด้านหลังฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เป็นตัวขับ2นะครับเน้นในเรื่องการใช้งานนะครับ 2.4e นี่นะครับ7ที่นั่งแท้ๆพี่นะฮะมาดูกันเลยนะครับ สภาพค่อนข้างสวยนะครับไมล์90,000นะครับ759,000 บาทนะสวยๆนะคันนี้นะครับ ใครที่มองหาอยู่นะฮะที่ไม่อยากจะได้เครื่องดีเซลนะครับนะผมมีเครื่องเบนซินอยู่นะเป็นตัว 2.4 แล้วก็ตัว 2.0 ก็มีนะ ฮะ 2.0 ก็มีนะครับอ่ะคันต่อไปนะคันนี้นะครับ Toyota Innova นะครับคันนี้นะ รถครอบครัวนะครับเน้นในเรื่องการใช้งานใช้ครอบครัวจริงๆนะครับ ไม่เน้นในเรื่องของการลุยเท่าสักเท่าไหร่นะฮะ 2.8G นะเครื่องเดียวกับตัว Fortuner นะครับแต่ลดแรงม้าลงมาหน่อยนะครับรถ บ้านไหนนะมีผู้สูงอายุนะครับนะฮะมีผู้ป่วยมีเด็กๆนะครับการขึ้นลงของเขาจะสะดวกนะครับจะสะดวกกว่ารถที่เป็น SUV พวก Fortuner นะครับพวก Mu X นะครับเขาจะสะดวกกว่า แล้วก็ภายในนะพี่ดูนะเป็นรถครอบครัวจริงนะมีถาดอาหารนะครับไฟ ambient light นะฮะนะครับ7ที่นั่งแท้นะนั่งสบายนะครับคันนี้นะครับใครที่มองหาอยู่นะครับนะฮะไม่ควรพลาดนะสำหรับตัว นี่นะฮะ Innova นะครับ639,000 บาทพี่ปี 18 นะครับนะสวยจริงพี่คันนี้นะฮะเน้นในเรื่องการใช้งานนะครับเอาไปใช้งานตามปกติได้เลยนะครับปี 18 นี่นะฮะ639,000 บาท ผมไม่ได้ใช้ ไม้กระสั่นนะครับนะวันนี้ถือกล้องเองนะอาจจะสั่นนิดนึงนะครับแล้วก็นอกจากนั้นนะก็จะเป็นตัว Fortuner แล้วก็ตัว Mu X นะครับ ผมมี Mu X อยู่คันหนึ่งนะครับนะฮะตอนนี้อยู่โรงช่างเดี๋ยวไปดูที่โรงช่างกันนะขอตัดภาพไปที่โรงช่างนะครับ มาครับอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจนะคันนี้นะฮะ Isuzu Mu X นะครับตัวเป็นตัวเริ่มต้นนะฮะตัว Active นะ 1.9 Active นะใครที่กำลังมองหารถที่แบบไม่ต้องสเปคไม่ต้องเยอะนะครับเน้นเป็นตัวเริ่มต้นนะฮะ 1.9 Active นะคันนี้นะครับเหมาะสมที่สุดแล้วนะครับ ได้เป็นตัว body นะฮะของตัว m ิ X ทั้งหมดเลยนะครับแต่เรื่องของระบบต่างๆนะครับ อาจจะ drop ลงมานะแค่นี้เองนะฮะแต่ได้ตัว body นะที่เป็นของ m ิ X ทั้งหมดได้เป็นสีบรอนซ์ด้วยนะครับ คันนี้อยู่ระหว่างการปรับสภาพนะ ผมขอเปิดประตูหน่อยว่ามีอะไรเหลืออยู่บ้างนะฮะตอนนี้เบาะยังมีนะเบาะเป็นเบาะผ้านะครับคันนี้เบาะเป็นเบาะผ้านะครับเลขไมล์ไม่สูงด้วยอ่ะมาดูรายละเอียดกันหน่อยนะฮะ ปึ๊บนี่นะ899,000 บาทนะ 1.9 Active นะครับผมเลขไมล์พี่ได้เลขไมล์น้อยนะ 29,000นะครับนะโคตรคุ้มเลยพี่เหมือนได้ป้ายแดงเลยนะฮะรถบ้านมือเดียวด้วยนะฮะสวยจริงนะฮะคันนี้สวยจริงนะใครมองหา body ที่เป็นตัว m ิ X อยู่นะครับ นี่นะฮะอย่างน้อยนะ ตัวนี้นะได้ระบบตัวแอร์นะครับกรอง PM 2.5 นะแล้วก็กระจกนะครับกระจกที่เป็นกระจก ป้องกัน UV นะฮะ UVA UVB นะครับนั่งคันนี้นะผิวไม่ดำแน่นอนนะฮะนี่สวยๆเลยพี่คันนี้นะครับนะกล้องอาจจะสั่นหน่อยนะ ผมไม่ได้ใช้ไม้กันสั่นนะครับเนี่ยจำป้ายทะเบียนไว้นะพี่นะ 4147 นะครับผมคันนี้นะ นะฮะอ่ะเดี๋ยวกลับไปดูที่ฝั่งนู้นกันต่อนะ อ่ะมาต่อนะครับ ฝั่งนี้มีน่าสนใจอีก 2 คันนะฮะคันแรกคันนี้เลยพี่ ปี 2016 นะครับ ราคาไม่แรงนะ อันนี้จุดเด่นคือราคาไม่แรงนะครับ 789,000 บาทนะ ปี 2016 นะสำหรับตัว Fortuner นะครับ ภายในโคตรสวยพี่นะฮะ รถบ้านมือเดียวด้วยนะครับ มืดไหม เดี๋ยวนะ ลองเอากล้องเข้าไปดูก่อนนะ นี่นะ ภายในจะประมาณนี้นะฮะ เบาะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับ 789,000 บาทพี่นะ คันนี้ยังว่างอยู่นะครับ นี่ นะฮะสวยจริงพี่คันนี้สวยจริงนะครับ 789,000 บาทนะครับ Toyota Fortuner นะฮะเดี๋ยวดูฝั่งนี้เลยนะอาจจะไม่มืดนะครับนี่นะ สวยๆกล้องถอยจอทัชสกรีนนะครับมีมาให้เบาะสะอาดสะอ้านมากนะไม่มีขาดนะพี่นะครับเบาะภายในเป็นสีน้ำตาลนะฮะนี่นะฮะ สวยจริงได้ยางโยโกปี 22 นะครับแล้วก็พระเอกของเรานะ TRD นะฮะ Sigma 4นะคันนี้นะครับยังอยู่นะพี่นะใครกำลังมองหาอยู่นะเลขไมล์85,000นะครับ1,100,000 บาทนะ Sigma 4นะครับนะฮะ นี่ได้เป็นสีดำด้วยนะ TRD Sport Evo นะครับ นะฮะขับ 4 นะครับกล้องถอยจอทัชสกรีนระบบเครื่องเสียงเป็น JBL นะครับนะฮะ สวยๆงามๆแบบนี้เลยนะฮะจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ110,000 บาทเอ้ย1,100,000 บาทนะพี่นะโอ้โหเกือบจะลดราคาเป็นล้านละนะครับ ล้อ 20 นิ้วนะครับ TRD แท้นะแล้วก็ระบบช่วงล่าง TRD ทั้งหมดนะครับตั้งแต่ตัว โช้ค suspension นะครับแล้วก็ตัวสปริงนะครับนี่นะเลขไมล์85,000นั่นเองนะครับ นะฮะสวยมากพี่คันนี้นะครับในช่วงเสาร์อาทิตย์นี้นะฮะถ้าไม่ได้ไปไหนนะครับนะฮะเข้ามาดูรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับแล้วก็ตัวนี้นะเพิ่งติดจองไปนะผมมีคันหนึ่งนะครับมีคันหนึ่ง สีขาวเพิ่งเข้ามาเป็นตัว 3.0 Ultimate นะตัวท็อปขับ2นะครับตัวท็อปขับ2เลยเลขไมล์ไม่สูงนะครับเลขไมล์เพียงแค่ 50,000 บาทเลขไมล์เพียงแค่ 50,000นะฮะราคาขายอยู่ที่ 1,050,000 บาทนะครับนะฮะแต่ไม่ได้จอดตรงนี้นะไม่ใช่คันนี้นะคันนี้ติดจองแล้วนะครับ รู้สึกจะแบบอยู่ในระหว่างการปรับสภาพอยู่นะครับแต่ว่าบอดี้สีขาวแบบนี้เลยพี่นะใครสนใจก็ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับนะผมยังไม่ได้เอาลงให้ดูในช่องนะแต่คันนี้ผมเอาลงให้ดูแล้วนะครับคันนี้นะครับ 1.9 ตัวนี้เป็น 1.9 นะครับติดจองเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะโอเคไว้ประมาณนี้นะใครที่กำลังมองหารถอยู่นะครับเสาร์อาทิตย์นะไม่ได้ไปไหนนะฮะก็เข้ามาดูรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับนี่ผมถ่ายดูมุมกว้างนะครับในส่วนของรถครอบครัวนะครับก็จะมีประมาณนี้นะฮะ Toyota Fortuner นะครับ Mu X นะแล้วก็ Pajero นะฮะแล้วก็ในส่วนของ Honda เราก็มีนะที่เป็นตัว CRV นะครับนะฮะอยากหารุ่นไหนนะกำลังมองหาตัวไหนอยู่นะแจ้งเอามาได้เลยนะครับจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับนอกจากนี้ก็จะมีในส่วนของรถเก๋งนะครับรถเก๋ง Toyota Vios นะฮะ Toyota Altis เนี่ยครับนะฮะเป็น จุดขายของเราเลยนะฮะของบริษัทเพชรยนต์นะครับ Altis นี่ก็จะผ่อนประมาณ 8,000 9,000 นะครับ 8,000 9,000 นั่นเองนะครับราคาไม่สูงนะฮะเข้ามาก็ทักทายหาผมนะครับมาด้านร้าน สอบถามจากน้องๆได้เลยนะมหาวิทยาการบีมนะครับพี่บีมเดี๋ยวผมดูแลให้นะครับผมโอเคไว้ประมาณนี้นะฮะลาไปก่อนแล้วผมสวัสดีครับ